เนี่ยรอ รอท่านอนุทินสักครู่นะครับมทหนึ่งนะครับ ในร้านค่อนข้างกว้างนะครับ ตอนนี้อยู่แถวอ้อมน้อยครับคุณผู้ชมตามชื่อหัวไลฟ์เลยนะ ปฏิบัติการแฮชแท็กนะครับ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะ หาโซนที่มันเห็นชัดๆหน่อยนะ ผมจะไปขึ้นบนเวทีแล้วกันนะครับ อ่ะก็จะมียาเสพติดตามพื้นนะครับอย่างที่ สายรับแจ้งนะครับอ่ะ อันนี้เดี๋ยวรอทางเจ้าหน้าที่ปปสมานะคุณผู้ชม ตอนนี้เดี๋ยว มาดูนะครับเรื่องยาเสพติดนะเข้ามาเมื่อสักครู่นี้ก็เห็นซองแล้วนะครับ น่าจะพอๆกับ ร้านเมมนะ
ต่อไปนะครับจะขอแจ้งรายละเอียดในการดำเนินการตรวจสอบนะครับ